smmtv สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ทีมในรอบแชมเปี้ยนลีกสาย B ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้ว 3 เกม ทำได้แค่เพียงเสมอ 1 เกม และแพ้ 2 เกม ยิงได้ 4 ประตู และเสีย 6 ประตู เก็บได้ 1 แต้มเท่านั้น เชียงใหม่เข้ารอบมาในฐานะแชมป์ดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือ ที่ทำคะแนนทิ้งห่างทีมร่วมลีกแบบม้วนเดียวจบ แต่เมื่อเข้ามาสตาร์ทแชมเปี้ยนลีกนัดแรกบุกไปพ่ายกับระยอง FC 2-3 นัดที่ 2 ได้กลับไปเล่นในรังเหย้า แต่โชคไม่ดีครับ บุกใส่ศรีสะเกษทั้งเกม แถมได้ลูกที่จุดโทษ เป็นทางด้านอนุชาชัยวงศ์ที่ยิงไม่เข้า ทำให้ในเกมนั้นศรีสะเกษใช้การโต้กลับและเป็นผลครับ เชียงใหม่พ่ายคาบ้าน0-1 นัดที่ 3 ได้เล่นในบ้านอีกครั้ง รับการมาเยือนของตรัง FC ขึ้นนำก่อน 2-0 แต่สุดท้ายผลกลับมาออกด้วยการเสมอ 2-2 เป็นผลการแข่งขันที่พลิกโผเป็นอย่างมาก ตรังเหลือ 10 คนในนาทีที่ 88 และสกอร์นำอยู่ 2-0 แต่ทว่าตรังมาได้ 2 ลูกในช่วงทดเจ็บ ทำเอาช็อกแฟนๆ ทั้งสนามสมโภช 700 ปีเชียงใหม่ พลาท่าเก็บได้แค่ 1 แต้มเท่านั้น ที่ผ่านไปแล้วให้แล้วไปครับ ยังแก้ตัวได้เหลืออีก 7 เกม สำหรับความพร้อมของทีมเชียงใหม่ กับนัดที่ 4 ทางทีมงาน SMTV ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชยงชยงคำเปี่ยมมาฝากกันครับ
ต้องปรึกษากันหลายๆฝ่ายนะว่าจะต้อง ใช้ผู้เล่นใครโดยเฉพาะยิ่งเกมนอกบ้านอย่างเงี้ย ก็สมาธิอย่างเดียวโดยเฉพาะยิ่งช่วงท้ายเกมเราจะเสียประตูจากช่วงท้ายเกมบ่อย นะครับ ก็คือ ช่วงท้ายเกมก็พยายาม ครองบอลเซตบอลอ่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราเป็นทีมนำเนี่ยควรจะ เอาบอลไว้กับทีมนะฮะให้เยอะๆนะช่วยกันเคลื่อนที่นะครับเพื่อ จะไปรับบอลนะครับ ก็คือทางด้านจริงแล้วทีมเขาเนี่ยผู้เล่นค่อนข้างจะพวก อาวุโสนะครับอาวุโสแล้วก็อายุเยอะๆนะฮะถ้าเราตู้เขาได้ช่วงต้นเกมไม่เสียประตูเนี่ย ผมว่าช่วงปลายเขาแผ่วแน่ครับ โทษแบนไม่มีนะนี่บาดเจ็บก็ไม่น่าจะมีนะตอนนี้มีก็อามัวก็กลับมาซ้อมแล้วครับ ก็เข้าใจนะว่าเราตั้งความหวังไว้สูงแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ สตาร์ทมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าจริงๆเรายังมีหนทางนะที่จะไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนะก็แฟนบอลเชียงใหม่น่ารักมากนะครับทุกคน เชียร์ให้กำลังใจนะครับผม หวังว่าเราอาจจะพลิกสถานการณ์กลับมาคืนสู่สภาพเดิมของเราได้ให้ได้แล้วก็เร็วที่สุด ตอนเนี้ยนัดคือเราหาจุดเปลี่ยนคือนัดกับไทยฮอนด้าถ้าเราชนะกลับมาเนี่ยผมคิดว่า 2 นัดที่สำคัญเลยก็คือตราดกับระยอง FC ในบ้านเราเนี่ยจะเป็นนัดที่ วัดเลยว่า จะไปต่อหรือไม่ไปต่อครับ
นัดที่ 4 วันเสาร์นี้ smmtv จะถ่ายทอดสดลีกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างพญาอินทรีไทยฮอนด้าเปิดบ้านพบกับพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เข้าไป บอลได้ แล้วเปิดมาเสาไกลชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโดนแล้วครับ2-0ครับอภิชาชัยวงศ์ครับ ได้ครับ
ร่วมกันก้าวให้ไกล จาก